วันแดดส่องผ่องอำไพไม่คิดจะทาสีวันนี้พายุบัวลอยเข้าดันอยากทาสีเฉย แต่เป็นการทาสีที่สนุกมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ร้อนสนิมพวกนี้ขึ้นตรงหลังคาโรงรถนะคะ เห็นแล้วเกะกะลูกตามาก ก็เลยสั่งตัวนี้มาค่ะ เป็นตัวสีเมทัลลิกสูตรน้ำในกล่องของเขาจะให้ของพวกนี้มาให้ด้วยนะคะ พวกแปรงลูกกลิ้ง แล้วก็ถุงมือกระดาษทรายสกอตเทปให้มาครบเซตพร้อมใช้งานแบบนี้เลยค่ะ วิธีการใช้งานคือง่ายมากๆค่ะ เปิดตัวฝาคนๆๆให้เข้ากัน แล้วก็จุ่มทาได้เลย ที่เห็นในคลิปก็คือโรงรถของขวัญก่อนที่จะทาสีนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงรอยต่อของเหล็กเนี่ยมันจะมีสนิมขึ้น ที่เห็นขาวๆด่างๆ เพราะว่าขวัญไปซื้อสีสเปรย์มาพ่นนะคะ สีมันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แล้วก็ไม่กันสนิมด้วยค่ะ ไปนั่งไถ TikTok มาก็เจอเขารีวิวตัวสีเมทัลลิกสูตรน้ำเนี่ยแหละก็เลยสั่งมา พอเปิดใช้งานเท่านั้นแหละแกมันตรงปกอยู่นะ ไม่มีกลิ่นฉุนไม่มีกลิ่นสีเลยค่ะ แล้วตัวเนื้อสีของเขาก็มีความเข้มข้นมากสามารถใช้ทาได้ทันทีหลังจากที่เปิดกระป๋อง สีสวยทาง่ายไม่มีกลิ่นฉุนกันความชื้นกันสนิมได้ด้วย คนที่ไม่มีฝีมือด้านงานศิลปะอย่างขวัญก็ยังสามารถทาได้อะแกมันก็เรียบเนียนสวยดีอยู่นะ แล้วสีตัวนี้คือแห้งเร็วด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้าแห้งสนิทเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ทาไปสักพักหนึ่งคือสีเริ่มเซ็ตตัวแล้วค่ะเขามีหลายสีให้เลือกนะ ขวัญยังอยากได้สีดำมาทารั้วประตูเพิ่มเลย เดี๋ยวถ้าใครสนใจแปะพิกัดให้ค่ะ